นี่ผมก็มาสัมภาษณ์สดนะครับพี่ๆที่อยู่ถนนทรงวาดว่าเมื่อกี้บ่ายโมงครึ่งมันเกิดเหตุอะไรขึ้นครับ
มีแผ่นดินไหวครับ เป็นอัฟเตอร์ช็อค ตึกนี้สั่นจนขาสั่นเลยครับเวียนหัวไปหมดเลย
ตึกที่อยู่ก็คือตึกที่ก่อสร้างอยู่ด้านหลังนี่ใช่ไหม
ใช่ครับผม
เป็นลักษณะยังไงครับ
มันโยกครับ
แล้ววิธีการที่ปฏิบัติของพี่ทำไงครับ
เรียกลูกน้องลงออกจากตึกให้หมดครับ
ก็ถึงจะเป็นครั้งแรกของเรานะแต่ก็ ถือว่าเอาชีวิตรอดไว้ก่อนนะ
ครับผม
ครับก็ขอให้ทุกคนปลอดภัยนะครับขอบคุณครับ
ต้นนี้ไม่ตายไปแล้วเหรอแล้วตกใจตายไปยังอ่ะต้นอะไรของเธออ่ะ
โดยพี่ต้นไอตอนแผ่นดินไหวตึกเก่ารู้สึกไงบ้าง
ไม่รู้สึกอะไรเพราะอยู่บนรถสามล้อ
นี่ไงคะเนี่ยค่ะคนรู้สึกค่ะจับประตูบ้านอยู่อย่างนี้เลยค่ะอยู่หน้าห้อง คือจะเช็คนะว่ามันเกิดอะไรขึ้นหรือว่าเราจะเป็นลม
โอ้เจ๊ง
พอดีค่ะพ่อก็บอกมา เป็นไรไหมลูกบอกนั้นกูว่าแล้วแผ่นดินไหว1,000,000%พอดีไปอยู่นิวซีแลนด์มา
ไม่โทรหาพระอาจารย์ยัง
พระอาจารย์บอกให้ไปพรุ่งนี้โรงทานแม่หน่อยก็เลยไปมหานาคไปดูขนม
โอเค นี่ก็ยังเป็นบรรยากาศสดๆร้อนๆนะครับ หน้าสน.จักรวรรดินะครับ ในวันที่ 28 มีนา 2568 เวลาประมาณ 13:30 น.นะครับ ก็เป็นเหตุการณ์ ที่ทุกคน เพิ่งจะเคยเห็น แผ่นดินไหวเป็นครั้งแรกนะครับ ตกใจไหมตกใจไหม
ตกใจมากค่ะตื่นเต้นมากเลยไม่เคยเจอแผ่นดินไหวใครไหวบ้างไหวเยอะไหม
ขอให้ ทุกคนปลอดภัยทุกคนเป็นไงครับที่ห้องเป็นยังไง
เสียขวัญมากครับต้องกลับบ้านครับขออนุญาตครับ
เอาไปเลยครับไปเลยครับไปเลยไปเลยครับ นี่นะครับทางนี้นะครับครูคำชาก็ออกมาการหมดแล้วนะครับทุกคนทุกท่านนะครับ ทั้งสน.เราเพิ่งเคยเกิดเหตุครั้งแรกนะครับ ครั้งนี้แต่มาตรการรักษาความปลอดภัยของเราคือให้พี่น้อง ในตึกนะครับ ได้ออกมาจุดปลอดภัยนะครับ ให้พ้นจากแนวอาคารก่อน เป็นยังไงบ้างข้างบน
โอ้โหหมุน แบบว่าโคลงเคงโคลงเคง
อยู่ชั้นไหนเนี่ย
ชั้น 6ค่ะ
ชั้น 6นะครับคุณโคงเคงนะรีบลงมาเลยได้ยินออกเตือนภัยไหม
พอดีแฟนโทรไปบอก ก็เลยรีบลง
ครับ นี่นะครับ ลงมาหมดแล้วนะครับ ก็เฝ้าสังเกตการณ์อยู่สักพักหนึ่งนะครับ วันนี้ก็ต้องขอขอบคุณคุณสุทัศน์สุขุมสวัสดิ์นะครับ ประธาน ท่านผู้ทรงคุณวุฒิกตลทนจังหวัดนะครับทราบข่าวแผ่นดินไหวก็เลยมอบน้ำดื่มมาก่อนนะครับตอนนี้ให้ไปแจกทุกคนนะครับที่หลบภัยมาอยู่บริเวณหน้าสน.จักรวรรดินะครับ เดี๋ยวน้องๆ ไปแจกเลยครับคนละขวด เอาให้หายตกใจก่อนนะไป
ไปอาบน้ำดีกว่า
ความน่ารักของมันแจกน้ำ
แจกน้ำก่อนนะครับ ด้วยความอนุเคราะห์จากคุณสุทัศน์สุขุมสวัสดิ์นะครับ ผู้ทรงคุณวุฒิกตตลนะครับ ส่งน้ำมาแก้ตกใจก่อนครับคนละขวด
สองคนนี้ยังไม่ได้อาบน้ำแล้วคนข้าวกำลังหาข้าวให้กินพอดี
แจกให้ทั่วเลยครับวัยรุ่น นี่แหละครับ โอ้โห ความตื่นเต้นครั้งนี้มันจริง ๆ เลยนะ ผมก็เพิ่งเจอนะเนี่ย
แรงจนเมื่ออะ
เป็นไงพี่เป็นไงพี่
นี่ไปอยู่หน้าบ้านอยู่อย่างเงี้ยใช่ไหม
ขนาดนั้นเลยเหรอ
เรายังบอกแล้วไอ้อะไรนะกะละมังอะไรถังอะของห้องวรนุชน่ะหล่นอะ
นั่น
หล่นเลยดังเปี้ยงเลยอะตอนแรก
แล้วคันนี้ที่บ้านเป็นไงที่บ้านเป็นไง
พี่พระไงพี่แบบ
โอ้ของพี่นึกว่าอะไรนะนึกว่าน้ำในหูไม่เท่ากัน เออเกือบแล้ว โชคดีโชคดีไม่ต้องตกใจ อ้าวคนนี้ล่ะ ตกใจไหม
ตกใจค่ะ
ตกใจครับโอเคสู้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 